บริษัท The Estate 365 จำกัดนำทัพรับรางวัล ICON BRAND ASEAN 2025 การันตีความสำเร็จธุรกิจ สมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ร่วมกับสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทย ชมรมนักข่าวธุรกิจ สภาสื่อมวลชนไทย องค์กรเครือข่ายสื่อภาคประชาชน สภาเครือข่ายสถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจ และเศรษฐกิจแห่งประเทศไทย และมูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทย ร่วมกันจัดงานประกาศรางวัลแห่งเกียรติยศความภาคภูมิใจความสำเร็จ และมาตรฐานคุณภาพแห่งปีของธุรกิจผลิตภัณฑ์ รวมถึงแบรนด์ต่างๆ ประจำปี 2568 โดยมีพลเอกจิตตศักดิ์เจริญสมบัติ อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม โฆษกกระทรวงกลาโหม อดีตที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการ สภานิติบัญญัติแห่งชาติให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบรางวัล ณ หอประชุมกองทัพอากาศห้องบุษราคัมถนนพหลโยธินเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 21 มิถุนายนที่ผ่านมา และหนึ่งในบุคคลองค์กรและแบรนด์ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือก และพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลองค์กรธุรกิจที่มีผลงานยอดเยี่ยมสุดยอดธุรกิจ และผลิตภัณฑ์แห่งปี ICON BRAND ASEAN 2025 ในโครงการส่งเสริมพัฒนาธุรกิจ และเศรษฐกิจเพื่อขับเคลื่อนการเสริมสร้างประชาคมอาเซียน คือบริษัท The Estate 365 จำกัดที่ 1 เรื่องการขายฝากจำนอง ภายใต้การบริหารโดยคุณสุรีพร มานะก่อเกียรติ และคุณก้องนภัสมานะก่อเกียรติค่ะ
ค่ะ ชื่อเบลนะคะ สุริพร มณกอเกียรติค่ะ
ครับ ชื่อตูนนะครับ ก้องนภัส มานะกอเกียรติครับ เราเป็นผู้ก่อตั้งนะครับบริษัท The Estate 365รับขายฝากจำนองครับผม
ค่ะวันนี้มารับรางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
อะไรนะคะ
มารับรางวัลรู้สึกไงบ้างคะ
ก็วันนี้ดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากเลยนะคะ ที่ได้มารับรางวัลนี้เนาะ แล้วก็วันนี้ได้เห็นมุมมองแล้วก็แนวทางในการแบ่งปันแนวคิดอะค่ะ ในเรื่องของการทำธุรกิจที่ไม่ใช่แค่มุ่งเน้นเรื่องกำไรนะคะ แต่เรายังมุ่งเน้นไปถึงเรื่องของการช่วยเหลือผู้คน ซึ่งเป็นธุรกิจที่ซึ่งมันเป็นหัวใจหลักของธุรกิจเราเลยค่ะ ซึ่งเราก็จะเป็นบริษัทที่ส่งต่อเงินทุนให้กับ ผู้ที่กำลังเดือดร้อน แล้วก็นักลงทุนที่กำลังจะหาเงินไปหมุนเวียนธุรกิจค่ะ
ธุรกิจเรานะครับก็คือเป็นตัวกลางนะครับผมที่ปล่อยวงเงินลงทุนให้กับ SME นะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจใครก็ตามที่ต้องการเงินทุนหมุนเวียนด่วนนะครับภายใต้ดอกเบี้ยที่ไม่เกินกฎหมายคือ 15% ต่อปีนะครับก็สามารถติดต่อพวกเราได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราเนี่ยนะครับก็มีเปิดคอร์สสอนด้วยนะครับเราสอนมาเนี่ยตอนนี้คือถึง8รุ่นแล้วนะครับส่วนประสบการณ์พวกเราเนี่ยก็คือ ทำมา
เรามีประสบการณ์ในเรื่องของการทำธุรกิจขายฝากจำนองค่ะมามากกว่า 20 ปีแล้วนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยอะค่ะเราสามารถพูดได้เลยว่าเราเป็นที่หนึ่งในเรื่องของการสอนให้คนน่ะสามารถทำกำไรจากการทำธุรกิจขายฝากจำนองไม่ว่าจะเป็นทั้งคนที่เป็นนักลงทุนนะคะหรือคนที่จะเป็นนายหน้าก็สามารถสร้างเงินหลักล้านได้จากการที่มาเรียนคอร์สเราค่ะเป็นจำนวนมากหลายคนมากเลยค่ะจริงๆแล้วอะเกณฑ์ของเราอะง่ายมากเลยเพราะว่าเราอะดูในเรื่องของหลักทรัพย์เป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะว่าการที่เรารับขายฝากจำนองเนี่ยเราจะประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ให้อยู่ที่ 50-60% เพื่อที่ว่าให้เจ้าของทรัพย์เนี่ยคือเอาง่ายๆว่าธุรกิจเราอ่ะมันเป็น win-win เนาะคือผู้ที่มากู้เนี่ยก็ได้รับวงเงินที่เขาต้องการในดอกเบี้ยที่ต่ำแล้วก็ผู้ที่มาเป็นนักลงทุนนะคะก็สามารถที่จะปล่อยเงินกู้ได้แบบหมายถึงว่าไม่ต้องมีความกังวล เพราะว่าถ้าเกิดวันนี้เราให้วงเงินที่สูงเกินไปเนี่ยถ้าวันหนึ่งเขาไม่สามารถมาไถ่ถอนได้เนี่ยแล้วทรัพย์หลุดเนี่ยก็จะเป็นภาระของนักลงทุนอีกเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีหลักเกณฑ์ในการรับอยู่ที่ประมาณ 5-60% นอกจากนี้เราไม่ได้ดูแค่เรื่องของหลักทรัพย์อย่างเดียวเรายังประเมิน ธุรกิจของผู้กู้ด้วยประเมินความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ยแล้วก็ความสามารถในการไถ่ถอนทรัพย์ด้วยค่ะเพราะว่าสิ่งสำคัญเลยของบริษัทเราอ่ะบริษัทเราไม่มีนโยบายในการยึดทรัพย์นะคะเพราะฉะนั้นผู้กู้ทุกท่านนะคะก็สบายใจได้เลยว่าทรัพย์ของคุณเนี่ยจะไม่ถูกยึดแน่นอนค่ะ
งั้นแสดงว่าก่อนที่ผู้กู้จะมากู้เนี่ยเราต้องมีการทำความเข้าใจกับเขาเพราะเมื่อกี้อย่างที่บอกไปก็คือเราจะต้องดูด้วยว่าเราจะสามารถให้เขากู้ได้เท่าไหร่และดอกเบี้ยเราจะคิดเป็นยังไงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือเราอะไม่ได้แค่ปล่อยเงินอย่างเดียวเรายังเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้กู้ด้วยบางคนเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากจะได้วงเงินเยอะที่สุดเลยเพื่อที่เขาอะจะได้เหมือนกับไปหมุนเวียนเผื่อเขาเรียกอะไรนะเหมือนเป็น cash flow ในธุรกิจเนาะแต่จริงๆแล้วอะค่ะเราแนะนำให้ผู้กู้เนี่ยได้วงเงินเอาวงเงินไปในจำนวนที่เขาอะต้องการใช้จริงๆดีกว่าที่จะเอาไปเหลือเยอะแล้วก็ต้องเป็นภาระในการมาจ่ายดอกเบี้ยที่สำคัญพอมันวงเงินเอาไปเยอะเกินไปเนี่ยเวลาไถ่ถอนนะคะมันก็ค่อนข้างลำบาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้คำปรึกษาในด้านนี้ด้วยค่ะว่าเขาเอาเงินไปทำอะไรแล้วแผนในการไถ่ถอนของเขาเป็นยังไงธุรกิจที่เขาจะเอาไปทำเป็นธุรกิจอะไรอันนี้คือสิ่งสำคัญเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ business plan ของเขาอะค่ะบางอย่างดูแล้วเป็นไปไม่ได้เนี่ยเราก็ไม่ได้รับเขาเรียกอะไรเราก็ไม่ได้ปล่อยวงเงินเพราะว่า สิ่งสำคัญที่บอกว่าเราไม่ได้มีนโยบายในการยึดทรัพย์เราก็ต้องการที่จะให้ทุกคนอะ win-win กันทุกฝ่ายคือผู้กู้ได้เงินไปหมุนเวียนธุรกิจนายทุนได้ดอกเบี้ยที่ เขาเรียกในทุนได้ผลตอบแทน ที่เขา happy สบายใจนะคะแล้วก็ไม่มีการยึดทรัพย์เกิดขึ้นทุกคน happy ทุกฝ่ายค่ะ
จริงผมมองว่าถ้าพูดถึงของเศรษฐกิจประเทศไทยนะครับจริงๆแล้วต้องบอกว่าตอนเนี้ยอสังหาในประเทศไทยเนี่ยเป็นค่อนข้างเป็นช่วงที่แย่ที่สุดดีกว่าหนักที่สุดของในรอบแบบ10ปีแล้วนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่คนเจอส่วนมาก SME เจอแล้วก็บุคคลทั่วไปคือการกู้ธนาคารเนี่ยไม่ผ่านนะครับคือโดน reject เยอะมาก
คือเอาง่ายๆว่าแบงก์ปล่อยเงินปล่อยวงเงินยาก
ใช่ครับ
ใช่
ทีเนี้ยเราก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งก็คือเราเป็นเหมือน non bank ที่วันเนี้ยใครต้องการเงินด่วนหรือว่าต้องการใช้เงินแล้วกู้แบงก์ไม่ผ่านบูโรติดบูโรมาหรือคุณอาจจะมีประวัติที่ไม่ดีเนี่ยเราเป็นทางเลือกหนึ่งที่ช่วยเขาได้นะครับโดยที่ดอกเบี้ยเราเนี่ยก็คือแค่ 15%ต่อปีนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงหลักการของแบงก์เนี่ยผมบอกเลยว่าบางแบงก์นะครับมันจะมี บางส่วนที่มากกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับแต่ของเราเนี่ยคือถือว่าค่อนข้างช่วยเยอะมากนะครับเลยมองว่าตอนนี้เศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยเราเป็นไม่ค่อยดีแต่เราเป็นช่องทางหนึ่งที่ช่วยเหลือ SME แล้วก็ช่วยเหลือผู้คนได้ครับ
แบบนี้ถ้าเกิดใครสนใจไปสามารถไปติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ครับ
โอเคสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะรู้เกี่ยวกับธุรกิจนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะก็สามารถเข้าไปติดตามเพจ Facebook นะคะ YouTube TikTok นะคะได้ที่ The Estate 365 ค่ะหรือว่าทักเข้ามาได้ที่ LINE แอดนะคะ The Estate 365 ได้เลยค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากถึงนักลงทุนยุคใหม่
นักลงทุนใช่ไหมโอเคสำหรับนักลงทุนยุคใหม่อะค่ะก็อยากจะแนะนำให้มาดูแล้วก็มาศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจขายฝากจำนองค่ะเพราะว่าธุรกิจเนี้ยส่วนตัวเรากล้าพูดได้เลยว่าเป็นธุรกิจที่ความเสี่ยงต่ำมากเมื่อเทียบกับธุรกิจอื่นนะคะโดยเฉพาะว่าถ้าเกิดวันนี้คุณมีความรู้อะค่ะคุณแทบจะว่าไม่มีความเสี่ยงเลยก็ได้แบบเรียกว่าไม่มีความเสี่ยงเลยก็ได้เนาะเพราะว่าสิ่งที่คุณรับอะค่ะคือคุณปล่อยวงเงินไปโดยที่คุณมีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะคะแล้ววงเงินที่คุณปล่อยเนี่ยถ้าผ่านบริษัทเราอะเราประเมินทุกอย่างละเอียดทุกขั้นตอนและเราก็ยังมีระบบดูแลนักลงทุนนะคะซึ่งมันง่ายในการทำธุรกิจนะคะแล้วก็มีทีมงานในการติดตามคุณไม่ต้องมานั่งปวดหัวเลยค่ะ ก็ฝากเรื่องธุรกิจขายฝากจำนองไว้ก็ติดตามช่องทางต่างๆที่แจ้งไปเมื่อสักครู่ได้เลยค่ะ